ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงไทย U16 ต้านไม่ไหวพ่ายญี่ปุ่น 0-3 เซตศึกวอลเลย์บอลหญิง U16 ชิงแชมป์เอเชีย 2023 รอบรองชนะเลิศยังมีลุ้นไปชิงแชมป์โลก U17 วันที่ 7 กรกฎาคม 66 สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง U16 ชิงแชมป์เอเชีย 2023 รอบรองชนะเลิศที่เมืองหางโจวประเทศจีน โดยนัดล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงไทย U16 ลงสนามพบญี่ปุ่น ผลการแข่งขันนัดก่อนตบสาวไทย U16 พ่ายจีนเจ้าภาพมา 0-3 เซตรวดทำให้จบอันดับ 2 ของกลุ่ม E ผลการแข่งขันตบสาวไทย U16 พยายามฮึดสู้แต่ก็ต้านทานสาวญี่ปุ่นที่มีการตบอันหนักหน่วงและหลากหลาย ไม่ไหวพ่ายไป 0-3 เซต 2-2 2-5 1-3 2-5 และ 18-25 ส่งผลให้วอลเลย์บอลไทย U16 ต้องไปเล่นในรอบชิงอันดับที่ 3 รอพบผู้แพ้ระหว่างจีนเจ้าภาพกับไต้หวัน ซึ่งรอบชิงอันดับที่ 3 วอลเลย์บอลหญิง U16 เอเชียจะทำการแข่งขันในวันที่ 8 กรกฎาคม 2566 เวลา 14.00 น.ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลไทย U16 ทางเพจ AVC สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอล U16 ชิงแชมป์เอเชีย จะคัดแค่ 3 ทีมที่ดีที่สุดไปแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกอายุต่ำกว่า 17 ปีในปี 2024 ซึ่งวอลเลย์บอลหญิงไทย U16 ยังมีลุ้นตั๋ว 1 ใน 3 ใบหากสามารถคว้าอันดับ 3 มาครองได้สำเร็จ